การสู้รบระหว่างกองทัพเมียนมากับกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ด้านอำเภอแม่สอดจังหวัดตากยืดเยื้อเข้าสู่สัปดาห์ที่สามแล้วในช่วงเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกองทัพเมียนมาส่งเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธสองลำเข้าโจมตีฐานที่มั่นฝ่ายกะเหรี่ยงตรงข้ามบ้านแม่กุใหม่ท่าซุงตำบลแม่กุอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนอกจากการโจมตีทางอากาศแล้วนะคะก็ยังมีกำลังภาคพื้นดินเข้ามาด้วยมีทั้งปืนกลและ อาร์ พี จี ส่งผลให้ประชาชนไทยต้องหลบอยู่ใต้ถุนบ้านท่ามกลางเสียงปืนและระเบิดเป็นรอบที่สองของวันนี้โดยมีทหารไทยตรึงกำลังใกล้กับจุดปะทะค่ะ
คนเฒ่าแก่ย้ายไปอยู่ที่อื่นไหม
มีพ่องมีพ่องที่เปิ้นไปกับไปที่เปิ้นมีญาติอย่างเปิ้นกับไปอีกอะ
อืมของเขาบ้านอยู่นี่
จ้ะเขาอยู่นี่บ้านอยู่นี่
บอกว่าจะไปไหน
เขาไปกลับไปอยู่บ้านเปิ้นก็ยังว่าน้องมันลำบาก
อืม
บ้านเขา
ก็คือก็เอากำแพงบ้านเนี่ยเนาะ
ตลอดทั้งวันนี้นะคะกองทัพเมียนมาเปิดฉากยิงต่อเนื่องหวังยึดฐานที่มั่นของกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ที่ตั้งอยู่ภายในหมู่บ้านแม่ทอดตะเลแต่ว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถยึดได้ค่ะ